สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านในช่องหมีทำได้หลายๆคนประสบปัญหา นะครับโทรศัพท์ตั้งเครื่องไว้นานจนแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงนะครับจะเปลี่ยนแบตก็เสียดายเงิน นะครับวิธีการกระตุ้นแบตเบื้องต้นนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟัง นะครับสำหรับวันนี้โดยใช้ที่ คีบแบตเตอรี่แล้วก็ต่อสายแดงดำนะครับสองเส้นบวกลบ นะครับต่อเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ต่อเข้าไปตรงขั้วตรงนี้นะครับแล้วปอกสายมาเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าในแบตเตอรี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบมีเขี้ยวแบบนี้นะครับ มันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบเราจะสังเกตตรงไหนครับพี่ๆครับ นี่ไหมครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือขั้วบวก นี่ก็คือขั้วลบเพราะฉะนั้นเวลาเราจะกระตุ้นเราแกะแบตออกจากเครื่องแล้วนะครับเราก็จ้ำสายไป บวกลบ นะครับตัวนี้เราสามารถ สลับสายได้เลยนะครับมันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ไม่ว่าเราจะแตะซ้ายหรือแตะขวาหรือสลับกันยังไง มันก็สามารถเป็นเครื่องกระตุ้นให้เราได้ นะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งแบตเตอรี่แบบที่หนึ่งนะครับแบตเตอรี่ทั่วไปหรือรุ่นเก่าๆ ก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้บวกลบ แต่แม้มันจะเป็นสี่ขา แต่เราสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับนี่ครับมันจะเป็นสี่ขาใช่ไหม1 2 3 4แต่เราจะรู้ได้เลยครับว่าฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบ นี่คือแบตเตอรี่ทั่วไปที่เราสามารถถอดได้กับมือ นะครับส่วนแบตเตอรี่ในปัจจุบัน นะครับนี่ผมจะยกตัวอย่างยี่ห้อ huawei นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าเราสังเกตนะครับถ้าเราสังเกต ที่สายแพรเห็นไหมครับ มันจะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ นะครับมันจะมีนี่ครับให้ดูชัดๆนะครับ นี่ถ้าเราสังเกตนะมันจะมี เนี่ยเห็นไหมครับ P บวกกับ P ลบอยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสันนิษฐานครับ เขาบอกมาตามสายเพในลักษณะแนวตั้งใช่ไหมครับบวกอยู่ด้านบนลบอยู่ด้านล่างนั่นก็หมายถึงว่ามีอยู่สองอันครับอันบนกับอันล่างนี่คือบวกกับลบ นะครับนี่ยกตัวอย่างยี่ห้อ huawei ต่อไปยี่ห้อ oppo ครับ ยี่ห้อ oppo ครับเช่นเดียวกันครับ ถ้าพี่ๆสังเกตตรงโคนสายแพ นี่นะครับ นี่อยากให้พี่ๆดูเห็นไหมครับมันจะมีเครื่องหมายบวกกับลบอยู่ในแนวนอน เพราะฉะนั้นแล้วฝั่งนี้มันก็ต้องเป็นบวก ฝั่งนี้มันก็ต้องเป็นลบครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ iPhone ครับ iPhone เราสังเกตตรงไหนครับนี่ครับ ด้านขวามือจะเป็นบวกด้านซ้ายมือจะเป็นลบเพราะฉะนั้น บวกอยู่ฝั่งนี้ลบอยู่ฝั่งนี้ครับ มันจะบอกในทุกๆก้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตแท้แบตเทียม นะครับบอกขั้วแบตไว้ตลอดทุกๆก้อนเห็นไหมครับ iPhone อยู่ตรงนี้ดูกันอีกครั้ง นะครับอันนี้ oppo ก็อยู่ตรงที่โคนสายแพตรงนี้ นะครับ huawei ก็อยู่ที่โคนสายแพตรงนี้เหมือนกัน นี่ครับ นี่นะครับ ลาวาเป็นแบตเตอรี่ธรรมดาคล้ายๆ samsung มันก็บอกตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราต่อสายไฟ นะครับเวลาเราต่อสายไฟเนี่ยสมาชิกทุกท่าน ไม่ว่าจะบวกหรือลบผมจะต่อกับ iPhone ก่อนนะครับ ผมจะให้ดูวิธีการต่อสายไฟนะครับโอเคหลายๆท่านก็มีวิธีการแตกต่างกันไป นะครับจะขูดตรงสายแพร หรือว่าจะเชื่อมต่อลงเขี้ยวเลยก็ได้นะครับ มาเรามาทำให้ดูกันนะครับวันนี้ วิธีการง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลย สมาชิกทุกท่านครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้ กล้องมีปัญหาระบบกล้องมีปัญหาวันนี้ นะครับเรามาดูกันชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ตะกั่วนี่แหละครับ ตะกั่ว เดี๋ยวขอขยายให้นะครับ นี่นะครับ จี้ไปตรงโคนนะครับจี้ไปตรงโคนตรงนี้ ดูนะครับ จี้ไปตรงโคนนะครับ มันก็จะได้เป็นตุ่มๆอยู่ นะครับหลังจากนั้นครับเราก็เอา สายไฟตัวนี้นะครับไปเชื่อม นะครับมาผมจะเชื่อมให้ดูนะครับ เราจะใช้มือก็ได้นะครับหรือใครจะใช้แหนบก็ได้ แล้วแต่ความถนัด นะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าวันนี้มันไม่ได้ตำแหน่ง นี่ เห็นไหมครับ เมื่อเชื่อมได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอาแบตเตอรี่นี่แหละครับมาคีบไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าคีบเพื่อจะให้มันชาร์จยังไงนะครับแต่เพื่อให้มันอยู่ นะครับแล้วเราก็เสียบตุ้มเข้าไป10 นาที20 นาทีแบตก้อนนี้ก็จะมีไฟเข้าปกติ นี่คือในแบบแรกของ iPhone นะครับถอดออกนะครับ ไปเราไปรุ่นอื่นกันต่อ นะครับ จะไปรุ่นลาวานะครับนี่ลาวานี่ง่ายเลยครับ นี่ครับ แค่เชื่อมแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ แล้วเราก็มาคีบไว้ครับเพื่อล็อกให้ แบตเตอรี่มันอยู่ นี่ครับ เราก็สามารถ เป็นเครื่องกระตุ้นแบตได้แล้วนะครับ ไปรุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่น oppo นะครับไปเราไปดู oppo กัน ผมเชื่อว่า oppo vivo huawei เนี่ย เพื่อนที่มีโทรศัพท์หลายเครื่องเนี่ยอาจจะ เป็นแบบนี้บ่อยนะครับมาเรามาดูกันชัดๆนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวด้านบนหรือด้านล่างนะครับมันเป็นเขี้ยวเดียวกันนะครับบวกลบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะต่อสายไป จำไว้เลยนะครับมันเป็นกระแสสลับนะครับกระแสสลับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะสลับซ้ายสลับขวาแดงไปดำดำไปแดงก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ ที่หนีบ นี่ครับเมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับสมาชิกทุกท่านครับก็ หนีบเข้าไปครับหนีบเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ไปเสียบที่เต้าที่ปลั๊กไฟ นะครับไฟมันก็จะขึ้นบุ้ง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 แดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ